สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะสำหรับเพจปากกาแบรนด์เนมนะคะ วันนี้นะคะธิดาก็มีตัวอย่างรีวิวนะคะปากกาแบรนด์ Artifact นะคะ ชื่อรุ่นก็คือ Metalika นะคะ รีวิวแบบละเอียดยิบเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมีมาให้ชมทั้งหมด หก สีนะคะ ก่อนอื่นนะคะขอฝากช่อง YouTube นะคะ penbrandname นะคะ ก็สามารถกดติดตามคลิปดีๆนะคะ เกี่ยวกับปากกากับทางช่องเราได้นะคะค่ะสำหรับ Metalika Artifact นะคะ ก็เป็นหนึ่งรุ่นของแบรนด์ Artifact นะคะ จริงๆเขาจะมีอีกสองสีนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะธิดามีให้ชมนะคะ หก สี ถ้าเกิดจำไม่ผิดสำหรับโมเดลนี้จะมีทำออกมาด้วยกันประมาณ แปด สีนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่า หก สีนะคะ มีสีอะไรบ้างนะคะสำหรับตัวแรกนะคะ ตัวนี้นะคะ อ่า นี่นะคะ โมเดลของเขานะคะ จะเป็นลักษณะทำออกมาดูดูดีเลยนะคะ ดูหรูนะคะ แล้วก็จับดูถนัดมือนะคะ แล้วก็ความยาวนะคะ ได้มาตรฐาน เดี๋ยวเราจะมาดู detail กันว่ากว้างยาวแล้วน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้นะคะ ชื่อ Metalika นะคะ สีตัวนี้ก็คือตัวสี Black Rose Gold นะคะ เป็นด้ามสีดำเงานะคะ อะไหล่สี Rose Gold นะคะสำหรับตัวนี้นะคะสำหรับตัวด้ามถัดไปตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวสี brown นะคะ Rose Gold นะคะ ก็เป็นด้ามสีน้ำตาลนะคะ อะไหล่ Rose Gold อ่า อันนี้สองสีแรกนะคะสำหรับใครที่หาข้อมูลสำหรับตัว Artifact Metalika อยู่นะคะ ก็สามารถดูได้นะคะ บางทีเอาไว้เพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ ว่าไม่ได้เห็นของจริงนะคะ อ่านี่นะคะ ถ้าเกิดดูนะคะ ด้ามสีดำเนี่ยจะเป็นด้ามดำเงาเรียบนะคะ ออกมาลักษณะนี้ ตัวสีน้ำตาลเนี่ยมันจะมีรอยเอ่อความระยิบระยับนะคะ ในตัวเนื้อน้ำตาลเล็กน้อยนะคะ อ่า เห็นไหมคะ อ่าสำหรับอันนี้สองสีแรกนะคะ อ่า สีถัดมานะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าสีบรัชนะคะ ก็คือสีออกเป็นสีออกเงินเงินนะคะ อ่า ตัวสีบรัชนะคะ ก็ออกเป็นเงินเงินนะคะ มีลายในตัวแบบนี้นะคะ แบบอารมณ์คล้ายๆ เอ่อ พวกลายผ้าไหมอะไรประมาณนั้นเลยนะคะ ไม่ได้ออกกึ่งขาวนะคะ จะเป็นแบบออกเงินเงินนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ Artifact อันนี้อะไรจะเป็นเงินนะคะ ตัวด้ามก็จะเป็นสีลักษณะแบบนี้นะคะ ตัวนี้ตัวสีบรัชนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ เป็นตัวสีเกนะคะ เป็นด้ามสีออกเทาๆนะคะ อ่า ให้ดูเทียบกัน อะไรเงินเหมือนกันนะคะ สำหรับสองตัวนี้เผื่อใครกำลังมองหาสีจริงๆอยู่นะคะ เพราะว่าบางครั้งนะคะ เราดูจากรูปนะคะ มันก็อาจจะเพี้ยนสีได้นะคะ อันนี้ก็เลยทำเป็นคลิปนะคะ ให้ สำหรับคนที่หาข้อมูลอยู่นะคะอ่าสีบรัดแล้วก็ตัวสีเกนะคะ เดี๋ยวเราดูสีถัดไปนะคะ อีกสองสี อ่าสองสีนี้ก็เป็นสีนิยมมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวด้ามสีกาไฟนะคะ สีกาไฟเขาจะออกมาเป็นสีออกตัวคล้ายๆ dark espresso แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดด้วยอะไหล่เงินนะคะ ก็เป็นสีที่ได้รับความนิยมมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับอีกสีหนึ่งก็ยอดฮิตเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าสี Super Black นะคะ เป็นตัวด้ามสีดำนะคะ ดำด้านสนิทนะคะ แล้วก็ตัดด้วยอะไหล่รมดำนะคะ อ่า โอเค อันนี้ให้ดูสีของเขานะคะ ถ้าเกิดสังเกตนะคะ ทรงนะคะ เป็นทรงแบบมาตรฐานที่เหมาะกับการใช้งานเลย คือจับถนัดมือแล้วก็ด้ามไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ตัวนี้ทรงของเขา แพ็กเกจตอนนี้นะคะของ Artifact นะคะ เขาก็จะให้มาเป็นกล่องท็อปด้านบนเป็นสีขาวลายแดงแบบนี้นะคะ ด้านในเป็นกำมะหยี่แดงนะคะ แล้วสำหรับตัวรุ่นนี้นะคะก็อาจจะมี ตัวซองแถมให้ข้างล่างด้วยนะคะ ก็แล้วแต่รุ่นนะคะ ณ ตอนนี้ยังแถมอยู่แต่ก็ไม่แน่ใจว่าล็อตต่อๆมาเขาจะมีให้หรือเปล่านะคะอ่าอันนี้ สำหรับตัวนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของเวทกันบ้างนะคะว่าน้ำหนักตัวด้ามนะคะสำหรับรุ่นนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ อ่า หน่วยเป็นกรัมนะคะสำหรับตัวนี้อ่าเราลองดูกัน ยี่สิบหกจุดเจ็ด นะคะอ่าเดี๋ยวธิดาจะลองดูว่า อ่าเท่ากันนะคะ ก็เท่ากันทุกสี นะคะ ก็สำหรับตัวรุ่นนี้ ยี่สิบหกจุดสี่ อืม โอเค แสดงว่า เลเวลของรุ่นนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกจุดสี่ จนถึง ยี่สิบหกจุดเจ็ด ประมาณนี้นะคะสำหรับตัวรุ่น Metalika นะคะ คราวนี้ในส่วนของความยาวตัวด้าม เดี๋ยวเราลองมาวัดกันนะคะ ความยาวตัวด้ามของตัว Metalika นะคะ อยู่ที่ สิบสามจุดแปดห้า เซนติเมตรนะคะสำหรับความยาวตัวด้ามนะคะ ความอ้วนก็อยู่ที่ประมาณ แปดจุดหก มิลนะคะสำหรับตัวนี้ คราวนี้อันนี้วันนี้ก็ให้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสำหรับหมึกนะคะ คือแจ้งนิดนึงนะคะปากกาแบรนด์นะคะ จากที่สัมผัสมาเกือบทุกรุ่นนะคะ สามารถที่จะหาหมึกเปลี่ยนได้นะคะ เดี๋ยวเราลองดูนะคะสำหรับตัวรุ่นนี้นะคะ จะมาเป็นหมึกลูกลื่นนะคะ ในตัวด้ามเนี่ยของ Artifact เขาจะแถมมาเป็นหมึกสีดำนะคะ แบบนี้นะคะ คราวนี้ เดี๋ยววันนี้กิ๊กจะเจาะลึกนิดนึงนะคะ ก็คือจะให้ดูเลยว่าคือตัว Artifact เนี่ยนะคะ ข้อจุด นิดนึงของเขาคือรู้สึกว่าตอนนี้นะคะ น้ำหมึกของเขาเนี่ยอาจจะค่อนข้างหายากนิดนึงนะคะ แต่วันนี้ลองทำสำรวจหมดแล้วอะนะคะว่าสำหรับตัวหมึกเนี่ยนะคะอ่าตัวนี้นะคะ เดี๋ยวกิ๊กเปิดให้ดูหมึกที่เขาได้มานะคะสำหรับตัวนี้เห็นไหมคะ หมึกของ Artifact นะคะเขามาเป็นหมึก Made in เยอรมันนะคะ สีดำแบบนี้นะคะ อันนี้ตัวเนี้ยตอนนี้หมึกของ Artifact เนี่ยในตลาดรู้สึกว่าหาค่อนข้างยากแล้ว กิ๊กก็เลยลอง test ดูนะคะ ตัวหมึกเหล็กนะคะ จะมีอยู่ด้วยกันตอนนี้ที่หาเจอนะคะ จะมีอยู่ สาม แบรนด์นะคะ ก็มีของ Parker นะคะ เดี๋ยวให้ดู อ่า เห็นไหมคะ อันนี้เป็นหมึกเหล็กของ Parker นะคะ แล้วพอดีเลยนะคะว่าลอง test ดูแล้วเนี่ย จากที่ลองมา test แต่ละรุ่นแล้ว หมึก Parker นะคะ รุ่นนี้นะคะ เป็น ballpen ลักษณะหมึกดูจากภายนอกคล้ายกันอย่างนี้นะคะ อันนี้กิ๊กลอง test ดูและสามารถใส่ด้วยกันได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เวลาที่ใช้หมึก Artifact นะคะอ่าแล้วสมมติว่า ไปช็อปหมึกหมดนะคะ เราก็สามารถซื้อหมึก Parker ใช้ได้เลยนะคะ หรือ อีกแบรนด์หนึ่งนะคะ ที่ลองดูแล้วไซส์เท่ากันนะคะ ก็คืออะไร ก็คือแบรนด์ Pentel นะคะ นี่ Pentel ก็ได้หมึกที่ถูกลงไปอีกนะคะ เป็นของไต้หวันนะคะสำหรับหมึก Parker นะคะ จะเป็นตัว Made in France นะคะ แล้วก็หมึก Artifact อ่าเนี่ยเขาตีตามมาว่า Made in เยอรมันนะคะ คราวนี้สำหรับอีก choice หนึ่งนะคะ หมึกของ Parker เนี่ย ที่มันเป็นไซส์เดียวกันเนี่ย นอกจากเป็นหมึกลูกลื่นที่เป็นหมึกแห้งนะคะ เขียนว่า ballpen แล้วเนี่ย เรายังใช้หมึกเจลนะคะของ Parker ได้เช่นเดียวกัน อ่า คราวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวสรุปนิดนึงนะคะ ก็สรุปก็คือว่าตัวด้าม Artifact Metalika นะคะ เป็นตัวเป็นตัวหมึกแบบลูกลื่น ballpen นะคะ ก็หมึกที่มากับตัวด้ามของ Artifact นะคะ เขาจะให้มาเป็นตัวหมึก หมึกสีดำแบบนี้นะคะ ก็ Artifact เขาก็มีหมึกน้ำเงินจำหน่ายเช่นเดียวกันนะคะ คราวนี้บอกไว้เป็น choice สำหรับบางท่านที่หาหมึก Artifact ไม่ได้นะคะ ก็เราสามารถที่จะเลือกใช้นะคะหมึก Parker ได้นะคะ หมึก Parker ก็มีด้วยกันทั้งลูกลื่นก็ได้ใช้เจลก็ได้นะคะ แล้วก็หมึกของแบรนด์ Pentel ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นสบายใจได้เลยนะคะสำหรับเลือกใช้อ่ะถ้าเกิดบางท่านชอบลักษณะโมเดลของตัวด้ามตัว Artifact นะคะ เราก็สามารถใช้ได้กันหมด เดี๋ยวคราวนี้อ่ะเราลองจริงๆเลยอ่ะลองนะคะ ลองเป็นหมึกเจล เดี๋ยวกี้ลองหมึกเจล Parker ให้ดูอ่ะเห็นไหมคะ นี่นะคะอ่าใส่ได้ไหม โอเค ออกได้นะคะ อันนี้เป็นหมึกเจล Parker นะคะ ศูนย์จุดห้าห้า นะคะ อันนี้เดี๋ยวกี้เขียนไว้ เจล ศูนย์จุดห้าห้า ของ Parker นะคะ โอเค ใส่ได้นะคะอันนี้ คราวนี้เราลองเป็นตัวลูกลื่นบ้าง ตัวนี้เป็นลูกลื่น หนึ่งจุดศูนย์ ส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเกิดสังเกตนะคะ ปากกาที่เป็นลูกลื่นนะคะ จะมีสปริงข้างในนะคะ เพื่อเอาสอดหมึกนะคะ อันนี้ อันนี้ใส่แล้วนะคะ เป็นหมึก Parker หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ สีน้ำเงิน อ่า อันนี้เป็น ballpen หนึ่งจุดศูนย์ ของ Parker นะคะ โอเค นะคะ ใช้ได้หลากหลายเลยนะคะ คราวนี้เราก็หมดกังวลแล้วว่า เอ้ย เราจะใช้หมึกอะไรดีนะคะ อ่า คราวนี้เดี๋ยวลองมาดูหมึก Pentel บ้างนะคะ Pentel นี่ Pentel นะคะ Pentel ไต้หวัน โอเค โอเค นี่นะคะ โอเค หมุนได้นะคะ อ่า เป็น Pentel นะคะ สำหรับตัวนี้ Pentel มาเป็น ศูนย์จุดแปด อันนี้เป็น ballpen ศูนย์จุดแปด Pentel อ่า เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างตัวนี้เป็นของ Artifact เองนะคะ เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราเจอหมึกอะไรนะคะ ที่เป็น ballpen นะคะ ก็ตอนนี้ที่ Geek Test มานะคะ จะมี สาม แบรนด์ที่ใส่ด้วยกันได้นะคะ จะเป็นตัว Parker นะคะ Pentel แล้วก็ Artifact นะคะ ในส่วนของ Parker ก็มีให้เลือกหลาย choice อีก ไม่ว่าจะเป็นตัว ballpen หรือว่าตัวเจลนะคะ โอเค นะคะ โอเค ก็สำหรับ คลิปนี้นะคะ ก็เลยนำมาฝากกันนะคะ เป็น information สำหรับคนที่หาข้อมูลนะคะ ในการที่จะเลือกปากกาคู่ใจสักรุ่นหนึ่งนะคะ ก็สำหรับคนที่ชื่นชอบแบรนด์ Artifact นะคะ สำหรับโมเดล Metalika นะคะ ก็เป็นโมเดลที่รุ่นเกือบท็อปๆของเขาเหมือนกันนะคะ ซึ่งก็มีหลากหลายสีนะคะ ซึ่งมองอยู่ว่าสวยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวโชว์สีอีกรอบนึงนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสีเทานะคะ เกรย์นะคะ กราไฟต์นะคะ Black Rose Gold นะคะ Brown Rose Gold Super Black นะคะ แล้วก็ตัว Brush นะคะ โอเค ก็สวยงามนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะคิดว่าเป็นข้อมูลนะคะ เราก็เป็นประโยชน์สำหรับคนที่หาข้อมูลเกี่ยวกับตัวปากกาแบรนด์นี้อยู่นะคะ ธิดาก็เลยนำสาระดีๆมาฝากนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะ แล้วถูกใจคอนเทนต์นะคะ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ